สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่เก้า กรกฎาคมสองห้าหกแปด วันพุธที่เก้าขณะนี้เวลาเก้านาฬิกา เก้านาฬิกาเก้านาที หาดวงอาทิตย์สิครับเพื่อนๆไม่มี ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยวันนี้ ฝนตกทั่วประเทศหรือเปล่าบ้านเพื่อนๆฝนตกไหม เพื่อน เอฟ ซี Creator ทั้งหลาย วันนี้ไม่ไป ทำคลิปวิดีโออยู่ หน้าต่าง ฝนตกรินริน วันนี้ออกไปเที่ยวข้างนอกเลยนะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แต่ว่าไม่แรง ฝนไม่แรงไม่หนัก อย่างเงี้ยแม่ไปอยู่หน้าต่าง ลงคลิปส่ง ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี หลายวันแล้วมาได้ลง YouTube ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวนี้แม่ไปไปไปเรียวมากกว่า <laughs> มากกว่า ทำ YouTube เลยวันนี้ฝนตก ลินลินอยู่หน้าบ้าน เลยรีวิวฮกหลง ลงให้เพื่อนๆดู นี่แหละค่ะ เมื่อวานเอาฮกหลงลงไปในไว้ในคลองน้ำ นี่แม่ไปเอาลงเอาลงไว้ในคลองน้ำ แต่ว่ายังลงไม่หมด ยังไม่ได้เตรียม ผักหญ้าอะไร ฝนตก หน้าฝนนี้ต้นหอมสวยๆตายหมด ตุยหมดเลยค่ะเพื่อนๆเหลือแต่ฮกหลง ฮกหลงกับผักริมรั้วฮกหลงนะบรรยากาศฝนตกนี่เขาไม่กลัวน้ำนะคะ เขาไม่กลัวน้ำเลย ไม่ไปเอาลงไปในคลองน้ำเลย คลองน้ำน่ะไม่มีน้ำหรอก ขนาดฝนตกแรงๆ น้ำยังไม่มีเลย ซึมหมด นี่คลองน้ำ นี่ต้นไม้หน้าบ้าน ต้นพริก ต้นพริก เขา ติดลูกดกดกแต่ว่า ร่วงหมดเลยค่ะ ต้นเขาไม่ตุยก็พอก็ดียังดีนะ ต้นน่ะไม่ไม่ได้ตุย นี่ ฮกหลงยังสวยๆอยู่ข้างบ้านเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี อยู่เหมือนเดิมฮกหลงต้นไม้มงคล ของแม่ไป่ยังเหมือนเดิมค่ะ หน้าฝนนี้เขายิ่งอยู่ ยิ่งสวย ไม่กระทบกระเทือน แต่ถ้าแดดนี่นะไม่สู้เท่าไหร่ แต่ก็ไม่ตุย ดูหน้าบ้านแม่ไป่มีแต่ผักแต่หญ้า แต่ต้นหอมเดดสมอลเล่หมดแล้ว เหลือแต่กระถางเปล่า แต่สำหรับฮกหลงนะคะ สวยมากเลยหน้าฝนเนี่ย ในต้นย่านาง ต้นย่านางนะ แต่ก่อนเขาต้นเขาจะอยู่ตรงนู้น ต้น อยู่ต้นนู้น แม่ไปลากเข้ามา ลากมาลากมา ลากมาประมาณ เกือบสองเมตรอะ มัดเครือเขาติด ลากลามากมา มาทำค้างให้ใหม่ ทำเป็นค้างให้ใหม่ ให้เขามาเป็นพุ่มอยู่ตรงนี้ แบบว่าขยับ ขยับใบมา ไม่ใช่ขยับ ต้นนะ ต้นอะ จะยาวแค่ไหนเขาก็อยู่ได้นะ เนี่ย สมมุติว่าเราจะลากมา เป็นสิบเมตรก็ไม่ไม่ตุยนะ ย่านางน่ะ ถ้าเขาติดเลยนะ มรดก มรดกแต่ก่อน สี่สิบกว่าปีผ่านมา นะคะ ทำค้างให้เขาได้สวยๆ สวยไหมคะเพื่อนๆ ต้นฮกหลงแม่ไป่ยังสวยงามเหมือนเดิม จัดสถานที่ไว้ให้เขาสวยๆ อยู่ในข้างบ้าน เนี่ยฝนตก เอาต้องขยับกระถางบ่อย ไม่ให้สัตว์เลื้อยคลานมาอาศัย รักษาหญ้ารักษาอะไรให้ดี ก็ไม่มีประเภทงูกิ้งกืออย่างนี้ เอารักษาไว้ ไม่ให้บ้านมันรก ให้มีแต่ ต้นไม้อันสวยๆงามๆนี่แหละ หญ้าก็ไม่ให้มีถอนให้บ่อยนะ จ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ใครต้องการฮกหลงแม่ไป่มีแบ่งปันนะคะ ถึงไม่ได้ขยายแต่ว่าแบ่งปันได้ค่ะ ฮกหลงแม่ไป่ยังแบ่งปันเพื่อนๆได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ